แม่คะเมื่อวานค่ะ ไปเป็นเขาเรียกว่าไปเป็นอ่าขายของทำงาน
ทำนายเทศกาล Festival เจนนี่
ไปร่วมเทศกาล
ไปอะไรนะ
ร่วมเทศกาล
เทศกาลเจนนี
Festival เจน่
อ๋อค่ะ แล้ว
เปิดประสบการณ์ใหม่ไหมคะแม่
หลายคน เปิดประสบการณ์ใหม่ที่เราเข้าไปไลฟ์ขายของ
งงมากค่ะ เป็นเป็นแบบเป็นโลกใหม่มากเลยนะคะ
อ่า
โอ้โห แบบว่าดูแบบว่า ก็เออตกใจแอบตกใจก็
ค่ะ
แต่ก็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 แปลกดีค่ะ ก็แปลกดี
แต่เห็นว่าแม่เกดไม่ได้ขายเลย
ใช่พูด
นั่งเฉยๆยอดขายก็ปาไปหลักล้าน
ใครบอกว่าฉันไม่ได้ขายฉันก็พูดอยู่
ตอนแรกไงแม่ช่วงไลฟ์ช่วงไลฟ์
หันไปหา เจนนี่บอกว่าหันมามองรู้ตกลงยังไงเนี่ยเจนนี่เธอพูดอีกนะก็พูดนิดเดียวว่าอ๋ออ๋อเหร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 ออะไรอย่างเงี้ยก็พูดผิดผิดถูกถูกแต่มันก็มันจริง ๆ ไปแบบนั้นน่ะก็จะเป็นความสดอะเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ดีก็น่ารักดี ก็สนุกดี
กดดันกดดันไหมแม่เพราะว่าอะไร
เออ
กดดันไหมก็กดดัน
ใช่
เพราะว่าแบบ
พี่หนุ่มพี่แอนแล้วก็แม่อย่างเงี้ยค่ะ
บริษัทที่ ที่ให้เราไปเราก็เราก็อยากจะให้เขาได้แบบยอดเนาะอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่เหมือนแม่ก็ไปเปิดรันเวย์อยู่นั้นเหมือนกัน
ค่ะ
เขา
มีกิจกรรม
ต่อต่อ
เออ
เลยค่ะมีกิจกรรม
ด้วยค่ะต่อด้วยอีกอีกอีกแบรนด์เลยก็เออก็แปลกดีก็สนุกดีค่ะ อืม
มัน
แต่ก็อาจจะไม่น่าจะไปอีกแล้วแหละน่าจะไปแค่ครั้งเดียวแหละเออ
ทำไมคะแม่แม่เพราะว่าอันจริงพอคนไปตรงเนี้ยหลายคนจะกลัวเรื่องหนึ่งคือเรื่อง ยกเลิกออเดอร์เรื่องยอดไม่ได้เรื่อง
เออ
อ๋ออันนี้ก็อันนี้พวกไม่ใช่
แบรนด์ไม่ปลื้ม
product ของตัวเองใช่ไหมคะ
อ่า
ดิฉันก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นค่ะ
เออ
เพราะว่าแม่ไปก็เป็นช่วงที่แบบกระแสมันเริ่มซาลงไปแล้วเอาจริงๆ
เออ
ค่ะ
ตอนที่ไปเรากดดันไหมว่าเราจะต้องได้ยอดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
มันเก้าวันแล้วไง
ไม่อะไม่อะค่ะเราเราก็ทำตาม feel ของเราแล้วก็ไปแบบแบบเรื่องธรรมชาติของเรา แต่ว่า อีกจุดประสงค์หนึ่งที่เราไปเพราะว่ารายการเอ่อ Social Warrior ก็เพิ่งออกอากาศ ใช่ไหมคะเราก็เลยมองว่าเออก็แบบว่าเป็นโอกาสดีที่แบบไปพูดถึงรายการนั่นแหละใช่
ติดใจไหมคะติดใจไหม
ก็เลย
ดีใจไลฟ์ไลฟ์ขายของไม่ค่ะไม่ไม่ใช่แนวทาง
ติดใจกันไหม
มันเหนื่อยไหมแม่
เรา
ไลฟ์คือ
มันก็คงเหนื่อยแหละ เออ ถ้าต้องมานั่งทำอย่างนั้นทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยทั้งทุกวันทั้งวันอะไรเงี้ย เออ
แต่เมื่อวานพี่ลูกเกดแบบว่าเป็นไวรัลมากตั้งแต่เจนนี่เขาประกาศชื่อไปว่าแม่จะไป
แต่เยอะ
แล้วก็แม่ไปนั่งไลฟ์เป็นทำให้กระเทยนี่มีความสุขอย่างนั้นแบบว่า
เออ
จริงเหรอ
กระเทยจับจ้องจับจอรอเลยนะแม่
เหรอเหรอ สิ่งที่กลัวคืออะไรรู้ไหม กลัวจะพูดอะไรก็ทำให้ช่องเขาปลิว อ๋อก็เลยแบบพูดอะไรก็แบบคอยระวังจะคอยระวังอยู่ตลอดเวลา
I love TikTok อย่างเงี้ยเหรอคะ
อืม
I love TikTok ตลอดเลย
เพราะไม่แต่เมื่อวานยอดคนดูมันก็ก็พุ่งอยู่นะแม่ได้ดูยอดคนดูไหมคะ
ไม่ได้รู้ไม่รู้เรื่องค่ะ ค่ะเออ
เออยอดคนดูเพราะว่าเหมือนมีช่วงหนึ่งที่แม่บอกว่าได้ไลฟ์ TikTok ได้อะไรอย่างเงี้ย ยอดคนก็เข้ามาแบบว่าเรามา support เราเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้การตอบรับ
ก็ดีก็ดีก็ก็แปลว่าก็ยังมีคนรักอยู่ รักมากกว่าเกลียดก็ดีค่ะใช่
แต่ อะไรที่มันทำให้แม่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ทาง
เหมือนกับการที่แบบเป็นเซลล์แบบต้องมานั่งขายอะไรอย่างเงี้ย มันก็อืม เรารู้สึกว่าเราเราไม่ได้แบบ เป็นเป็นแนวทางนั้น อืม
มันมีความกดดันใช่ไหม เรานั่งอยู่
ก็ก็ก็มีนะพวกบางทีคนที่แบบจะต้องไปขายของมันก็จะจะต้องมียอดที่เขาแบบว่าเออต้องต้อง
ยอด
standard
ต้อง standard ที่ต้อง fulfill ที่ต้อง commit ค่ะ
เราเรามีความงงหรือสงสัยไหมว่าอะไรแบบ มันทำให้แบบว่าพอสองคนทั้งนิวทั้งเจนนี่แบบทำปาตุกา
ก็งงว่าโอ้โหทำไมอยู่ดีๆแบบว่า ว้าวมากเลยแบบทุกคนทุก product จะต้องไปต้องอะไรอย่างเงี้ยก็เออก็เออเนาะ
ตกใจไหมครับคนดังไปอยู่ที่บ้านเจนนี่หมดเลยค่ะ
อืมโอ้ยเจอเพื่อนเยอะแยะเลยค่ะ ดิฉันเจอเพื่อนโอ้โห ถัดมาอ้าวว่าไงอ้าวอ้าวว่าไงอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็คือของแม่ไปนี่คือของให้เข้าบ้านเลยเนาะไม่ต้องรอคิวเนาะเพราะว่ามัน
ก็แอบรอแป๊บหนึ่งแอบรอแป๊บหนึ่งก็มี
อ่า
ก็ต่อคิวเหมือนกัน
รอแป๊บหนึ่งเพราะเขาเลท
เพราะว่ามันมันมีข่าวบางคนไปอุ้ยรอคิวต้องเข้าบ้านไม่ได้คิวแน่น
อ๋อเหรอ อ๋อเหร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 อใช่ใช่
เออแต่ลูกเกดรันเวย์เข้าไปเลยนะ
รันเวย์เข้าไปเลยค่ะใช่เพราะว่า
ติ๊กถูกแล้วนะแม่เนาะ
ฮะ
ติ๊กถูกสมัยนี้แล้วเทศกาลนี้แล้ว
ค่ะก็โอเคครบแล้วแหละเออ
เออ
อย่างแม่ไปแม่ไปแล้วแม่ได้ล้วงกลยุทธ์อะไรแบบว่ามาใช้กับในรายการ
ล่าสุด
ก็แต่ตอนนี้อะเราเราตอนนี้เราถ่ายจบแล้วเราก็รอ on air แล้วก็รอ final นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะไปออกก่อน <laughs> รายการจบแต่ว่าก็สำหรับรายการ Social Warrior ก็แบบก็ดุเดือดเหมือนกันใช่
เมื่อวานค่ะมันเป็นมันเป็น
เครียดเครียดมาก
มันเป็นไวรัลแบบ
ใช่
แม่คือมันเป็นมันแม่บอกไม่มีมีมเกิดมันเกิดตั้งแต่ ครั้งแรกเลยค่ะ
มีมีแล้วเหรอมีแล้ว
แค่แม่
มีมา
เหรอ
ก้าวก็เป็นมีมแล้วค่ะแม่
แล้วค่ะ
อะไรนะ
แค่ก้าวค่ะก็เป็นมีม
อ๋อเหรอเออเออเออเลิศ
แม่กับนิกกี้ค่ะ
อ่า
นิกกี้ด่าพี่ตลอด นางไม่รู้นะว่าไอเป็นมิตรกับเขานะเขาคิดว่าไอจะแกล้งเขาตลอดเวลาเออนางด่าพี่ตลอดเวลา
กลัวใคร
ต่อหน้าและลับหลัง
กลัวใครไหมคะแม่พี่นิกกี้พี่ลิเดียนานิสากลัวใครไหม
นิกกี้อ่ะไม่ได้ถือว่าเป็นคู่แข่ง ลิเดียก็ไม่ได้ถือว่าเป็นคู่แข่ง
อ่า
นิสาเนี่ยสิ
เออ
เขาตัดชุดทุกอาทิตย์นะแม่
เพราะว่าเรามาอยู่ในโลกเขาไง
เออ
อ่าใช่ลองให้เขามาเดินแบบสิ
เออ
ใช่ปะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละ ก็เลยต้องแอบกลัวนางนิดนึง
อย่างเวลาเด็กๆด่าแม่แม่โกรธบ้างไหมโกรธพี่
ไม่ใช่
ไม่โกรธเพราะฉันก็ด่าเขาเหมือนกันค่ะ
อ่า
มีใครอ่ะที่ไม่ด่า
ด่ามาด่ากลับไม่โกง
ฮะ มีอยู่มีอยู่มีอยู่ อี พี หนึ่งที่นางพูดอะไรแล้วโกรธโกรธมากโกรธเลยแหละโกรธแล้วไม่มองหน้าไม่พูดด้วยเลย แล้วก็ไปด่าเขาหลังเอ่อลับหลัง
<laughs> รับหลังด้วย
ใช่ก็เวลาเราไปสัมภาษณ์ไง
อ่า
ก็ด่าเขาตอนนั้น
เอาคืนต่อหน้าไม่ได้
เพราะว่าเห็นหน้าก็โกรธไงก็เลยไม่อยากจะคุยกับเขาใช่แล้วก็นัดนัดก็พูดพูดหลายอย่างที่รู้สึกแบบ เหมือนแบบก็กระแทก ทุกคนเลยแหละนัดก็จะพูดอะไรแบบเหมือนกับว่าเขา เขา
อ่า
อย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะ look down พี่นิกกี้กับลิเดียอยู่ตลอดเวลาใช่นั่นแหละ
เหมือนแม่พูดแบบนี้ก็เหมือน spoil แล้วว่าแบบทีมไหนชนะแม่ก็บอกว่ามันเป็นทางของพี่นัท
ไม่เราก็ต้องยอมรับก็นี่ก็คือทางของเขาไงใช่ป่ะเขาก็คือ content creator ที่แบบว่าเอ่อ you know มือมือต้นๆของของเมืองไทยไงเพราะฉะนั้นเรามาอยู่ในโลกเขามันก็ต้องมีหวั่นบ้างแหละ แต่ก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ
แม่ก็มี
มีตาเนาะ
อืมแม่แม่ก็มีมีอาวุธในมือเหมือนกัน
แหม
เห็นบอกว่าลูกเพราะว่าลูกทีม
ถามได้นะ
เพราะว่าลูกทีมแม่ก็คือเด็ดๆทั้งนั้นเลย
เออก็เด็ก
ก็แน่นอนแน่นอนอืม
อ่ะโอเค
ค่ะ
อ่ะถามนิดหนึ่งแม่อัปเดตน้องนิดนึงน้องน้อง
ค่ะ น้องสกาย
เดี๋ยวที่ อ่าที่ตอนแรกแม่บอกว่าเดี๋ยวมีแผนว่าจะกลับมาหากันเนี่ยสรุปได้ได้วันหรือยังคะแม่
ค่ะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็บินไปแล้วค่ะ
อ่า
ใช่พรุ่งนี้บินไปแล้วค่ะ เดี๋ยวบินไปอเมริกาก่อนแล้วก็เสร็จแล้วไปเจอน้องที่บาห์เรนเพราะน้องเป็นตัวแทนของทีมเยาวชนไทยนะคะ ไปแข่งเอ่อ Asian Youth Game ค่ะก็เดี๋ยวก็จะไปเจอเขาที่นู่น
ก็เป็นระดับอินเตอร์ระดับใหญ่เลย
ใช่ค่ะ ก็ก็ก็เป็นไปกับทีมไทยอะค่ะ ใช่ค่ะ
ให้กำลังใจใช่ไหมคะ
ค่ะ
ให้กำลังใจเนาะ
ใช่ใช่ก็ต้องไปเชียร์ลูก
อืม
ตอนนี้ก็สูงสูงสูงขึ้นอีก
ถูกหมายถึงว่า
สูงกว่าพี่เกด
สูงอุ้ยเขาตอนไปเนี่ยเขาอะไรเก้าสิบห้าตอนนี้น่าจะเก้าหกหรือเก้าเจ็ดแล้วแหละใกล้ๆเฉียดเก้าเจ็ดแล้วแหละ
ได้สองแล้วอ่ะ
ทำยังไงบอกบอกนักข่าวหน่อยได้ไหมคะทำไง
ใช่ ค่ะตายแล้วเกิดใหม่ค่ะหนูไม่ทันละค่ะ
เออ
ค่ะ
แต่ช่วงนี้เขาไม่ได้ homesick เลยใช่ไหมแม่
อ่าอาจจะมีนิดหน่อยแต่ก็ก็โอเคก็ดีขึ้นละดีขึ้นละค่ะค่ะ
อ่ะตอนแรกอะนะ
มีเพื่อนละมีเพื่อนละใช่ใช่
โอเคค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
ขอภาพนิ่งกับ insert หน่อยค่ะ
อะไรนะ
ลิเดียค่ะ
ทำไม
ที่ไม่มีลูกทีมอะค่ะลิเดียคอนเทนต์หรือว่ายังไงคะ
ไม่ได้ อ่ะ โอ้อันนั้นคือเรื่องจริง
เรื่องจริง
อันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเลย อันนี้แบบว่าไม่ได้ไม่ได้โกหกไม่ได้สร้างข่าวนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง แล้วก็เป็นอะไรที่เกดไม่เห็นด้วย ว่าทำไมถึงรายการปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร อย่างที่เกดพูดในรายการเลยเหมือนกับว่าชวนให้ลิเดียมาออกรายการเหมือนให้มายืนอยู่สี่แยกแล้วก็ให้รถสิบล้อทับ มันแบบมันแย่มาก ก็เลยก็นั่นแหละ แต่ลิเดียจะเสียใจจะอะไรแค่ไหนเขาก็เขาก็ยังมีสปิริตเขาก็แบบเขาก็สู้ สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องจริงค่ะไม่มันไม่มีสคริปต์อยู่แล้วแหละใครจะยอมที่จะให้
ถือว่าเป็นคอนถือว่าเป็นเรื่องจริงที่แรงไหมคะ
มีสคริปต์ มันแรงไหมมันก็แรงสิมันมันเล่นกับความรู้สึกอ่ะมันแล้วอยู่ดีๆให้หันให้หัน แล้วก็ไปหยิบกล่องสุ่มเข้าทีมนั้นสิ่งที่คุณทำเมื่อสักครู่นี้มันคืออะไรทำเพื่ออะไรมะตูมโดนด่าพิกโซนย่าโดนด่าด่าค่ะทำอย่างนี้ได้ไง ไม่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 โอเคเลย ไม่โอเค
โอเคค่ะ